ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้น้องสิพามาเบิ่งน้องเกดกินข้าวนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยมื้อนี้น้องบ่สบายเนาะจ้ะเป็นผื่น เห็นบ่นี่ผื่นขึ้นเต็มเลยสงสัยจะเป็นลมพิษนะจ๊ะเนาะก็เลยบ่มีแฮง เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะก็มาถ่ายน้องเกดนี่ น้องเกดกินข้าวกับอะไรลูก
ผัดกะเพราค่ะ
ไหนดูดิ ผัดกะเพราหมึกอร่อยไหม มึงน้องเกดกินนะจ๊ะเนาะ
แม่ไม่กินข้าวเหรอ
ยังไม่หิวน้องเกดก็ทายาให้ เนาะจ๊ะเนาะ
ให้
มาอย่าดื้อครับลงไปข้างล่างไปลงไปข้างล่างไปแล้ว ลงไปข้างล่างพี่เกดนะไป น้องเกดเฮ็ดให้หมดทุกอย่างจ้ะบ่มีแฮงเฮ็ด หุงข้าวหุงน้ำล้างถ้วยล้างชามให้แม่ กวาดห้องถูห้อง มีแต่น้องเกดนี่แหละจ้ะเฮ็ดให้ กินยาแล้วมันก็ง่วงเนาะง่วงซึมง่วงซึมนะ ก็เลยบ่มีแฮงเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะ น้องเกดทายาให้เห็นบ่ ทายาให้เนาะจ้ะ ยกชามขึ้นมากิน ให้ป้าๆน้าๆดูลูก มันคันเด้คันไหลแห้งเกาแห้งแบบเป็นผื่นขึ้น แห้งเกาก็แห้งเป็นผื่นขึ้นเนาะ ร้อนนะข้าวร้อนนะผัดกะเพราปลาหมึก ปลาหมึกใส่กุ้ง ว่าสิตำส้มกินกับบ่กล้ากินนะจ๊ะปลาแดกมื้อนี้เพราะว่ามันยังเป็นผื่นอยู่ ให้หายก่อนเนาะ ให้หายก่อนจั่งสิเฮ็ด สู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ น้องโนอาดื้อมากเดี๋ยวพี่เกดอาบน้ำให้เนาะ เดี๋ยวพี่เกดไปอาบน้ำให้ โนอาดื้อทั้งวันเลยวันเนี้ยไม่เอาครับไม่ทำพี่เกดนะครับ
ลองไว้ดู
มักแกล้งเอื้อยคักเลยนี่ น้อยๆนี่ แกล้งแต่เอื้อย จะพามันปิ่นออกตู้มันเสียแล้วได้ตู้มันเสียแล้ว บักหลามักดื้อเลยหมดมือ ไปน้องเกดเนาะ มาคลิปสั้นๆนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิว่าน้องหายไปไสเนาะจ๊ะบ่ได้หายไปไสเนาะจ๊ะบ่สบายบ่สบาย เอาล่ะจ้ะคลิปนี้เนาะก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เกกับแม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย